ก็คือหน้าจะมีความแห้งตึงแล้วก็จะเห็นร่องรอยอะไรต่างๆเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าน้องเขาจะช่วยชีวิตเราได้จริงๆไหมกับการไม่เตรียมผิวแล้วก็มาลงรองพื้นเลย
น้องเขามีชื่อเต็มๆว่า Sola Foundation Primer
และมีกันแดดสูงถึง SPF 50 PA บวกบวกบวกอยู่แล้วนั่นเองค่ะ
เนื้อรองพื้นของเขาจะเป็นสูตรน้ำนะคะ ข้างนี้เราจะลองใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ คือเนื้อบางเบามากเลยค่ะทุกคน เขาสามารถปิดรอยแดงบนหน้าเราได้นะคะ
เขาบิวได้นะทุกคน เพราะว่ารองพื้นเขาเบาอะ
ฟินิชผิวคือฉ่ำ dewy สุดๆเลยค่ะ
ข้างนี้เราจะลองใช้นิ้ว ข้างที่ใช้มืออะไม่ต้องบิวตรงรอยสิวเพิ่มเลย
เห็นผิวฉ่ำแบบนี้แต่เราไม่ได้มีความรู้สึกมันเยิ้มหรือเหนอะหนะเลยนะคะ โดยแบบซองหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาจะขายในเซเว่นแค่เบอร์ 30 นะคะ ส่วนเบอร์ 20 ต้องซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะ
49 บาทเธอได้ทั้งบำรุงได้ทั้งกันแดด primer รองพื้นนะเธอเอาอะไรมาไม่คุ้ม ควรค่าแก่การเป็นรองมากนะทุกคน
Sola.